กะลาทาสี มองสวยสำรวยเลิศล้ำ หน้าที่ประจำเพียงแค่ตักน้ำล้างบาทา ขันทองคำคนใช้ตักน้ำล้างหน้า เทียบคุณค่า ต่างชั้นกันเหลือล้ำ เธอมีตัวฉัน เป็นขันทองคำลูกนั้น ล้างหน้าแปรงฟัน เธอต้องใช้ฉัน ทุกเช้าค่ำ เห็นกะลา ทาสีเขาดีเหลือล้ำ ไปลูบไปคลำ สุดท้ายแค่ตายกลับมา